เอ๋ตอนนี้คืออัปเดตคือว่า ตัดแล้ว step ต่อไปก็คือไปดูที่น้ำเหลืองทั้งหมด10จุดซึ่งไม่มีแล้ว ว่าใช้คำว่าหายขาดได้ไหม คือโดยมะเร็งมันไม่มีคำว่าหายนะครับคืออย่างเงี้ยมันจะต้องเราจะต้องทำอย่างเงี้ยไปอีก5ปีได้รับกำลังใจจากผู้คนเยอะมากจริงๆคนเนี่ยส่งกำลังใจมาเยอะมากผมบอกเอ๋ใช้แต้มบุญตรงนี้ไปเยอะมาก กับการที่เจอมันเร็วตัดมันออกได้มันไม่ไปที่น้ำเหลืองเฮ้ยมันโอ้โหบุญขนาดไหนที่เราเจอมันเร็วขนาดเนี้ย
เราได้ถามเรื่องคุณภรรยา
อ๋อได้ครับได้
ตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
เอ๋ตอนนี้คืออัปเดตคือว่า ตัดแล้วนะครับผมก็คือ step ต่อไปก็คือไปดูที่น้ำเหลืองทั้งหมด10จุดซึ่งไม่มีแล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยจะต้องทำอีกอย่างก็คือทำ PET scan PET scan เพื่อจะดูว่ามะเร็งเนี่ยมันไปที่สมองไปที่ไขสันหลังหรือเปล่าซึ่งเอ๋ทำไม่มีไปเลย อันนี้ก็ต้องถามว่าใช้คำว่าหายขาดได้ไหม คือโดยมะเร็งมันไม่มีคำว่าหายนะครับคืออย่างเงี้ยมันจะต้องเราจะต้องทำอย่างเงี้ยไปอีก5ปีเราจะต้องเช็คทุกๆ6เดือนไปอีก5ปีถ้า5ปีหลังจากนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหาย
ตอนนี้ชื่นใจมาเปลาะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะที่บอกว่าไม่เจอ
โอ้โหต้องบอกว่ามัน เราได้กลับมามีชีวิตใหม่กันแล้วนะผมประมาณสัก2เดือนที่แล้วก็พังพินาศแบบงานการก็ทำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นห่วงแล้วก็เข้าออกโรงพยาบาลกันเป็นว่าเล่นเลยเอ๋นี่แย่กว่าผมอีกฮะแต่ก็คิดแค่ว่า โชคดีที่ยังมีชีวิตกันอยู่ โชคดีที่ยังมีลมหายใจกันอยู่เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยเพราะว่าสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือไม่ว่าจะเป็นระยะไหนผมรู้เลยว่าเราสภาพจิตใจแย่หมดนะครับ
อะไรที่ทำให้พี่ป๋อกับครอบครัวเข้มแข็งขนาดนี้คะพี่
ลูกนะ แล้วก็จริงๆก็คือก็ต้องบอกว่าคือ ได้รับกำลังใจจากผู้คนเยอะมากจริงๆคนเนี่ยส่งกำลังใจมาเยอะมากส่งแมสเสจเรามีสมุนไพรเนี่ยเป็น100ชนิดแล้วนะที่ส่งมาให้นะบอกวิธีไปหาคุณหมอทางเลือกเนี่ยเป็นร้อยๆท่าน คือส่งมาเยอะมากจริงๆแล้วก็ทุกคนก็ตกใจหมดจริงๆผมเข้าใจจริงๆแล้ว คือแต่ตอนนั้นเราไม่มีเวลาที่จะเราต้องเดินหน้า ในสิ่งที่เราเลือกจริงๆว่าเฮ้ยเราจะรักษาแนวทางนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันก็สำเร็จ ถ้าเท่าที่เราคิดได้ตอนนี้ก็คือมันก็สำเร็จไประดับหนึ่งแล้ว นะฮะหลังจากนี้เราก็ดูเนี่ยเดี๋ยวธันวาเนี่ยก็ต้องไปสแกนอีกรอบหนึ่งถ้าไม่มีก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนครบ5ปี
ตอนนี้พี่เอ๋ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วเนี่ย
ปกติครับปกติผมบอกเอ๋ครับคือเอ๋ใช้แต้มบุญไปเยอะแล้วนะคือผมตอนที่ระหว่างเอ๋ผ่าตัดอะสาเหตุที่เราทำคลิปนั้นขึ้นมาเพราะว่าผมบอกเอ๋ใช้แต้มบุญตรงนี้ไปเยอะมาก กับการที่เจอมันเร็วตัดมันออกได้มันไม่ไปที่น้ำเหลืองเฮ้ยมันโอ้โหบุญขนาดไหนที่เราเจอมันเร็วขนาดเนี้ยเอ๋ทำเรื่องนี้บอกคนอื่นกันไหมเอ๋เขาก็บอกว่าเขาอยากบอกคนอื่นให้รีบไปดูด้วยไปตรวจเผื่อใครมีจุดมีหลายอย่างอยู่แล้วจุดจากการอักเสบของโควิดก็มีได้จุดจากการสูบบุหรี่ก็ได้หรือจุดจาก PM ก็ได้เพราะฉะนั้นบางหลายคนแล้วตอนเนี้ยหลังจากคลิปนั้นก็มีคนที่ไปผ่าตัดแบบเอ๋เลยเป๊ะๆเลยแล้วเจอว่าตัวเองเป็น stage หนึ่งเหมือนกันผ่าตัดออกแล้วเหมือนกันหายกลับบ้านไปหาครอบครัวได้2ราย
จากสิ่งที่เราเผยแพร่ออกไป
จากสิทธิ์ใช่จากสิ่งที่เราเผยแพร่ออกไปแต่คิดว่ามีมากกว่านั้นแต่ว่าอันนี้คือที่ทางคุณหมอกระซิบมาบอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ต้องเฝ้า
เหตุการณ์เนี้ยที่เราเผชิญกันนะคะเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้างคะพี่ป๋อ ทั้งตัวพี่ป๋อทั้งตัวพี่เอ๋เลย
มันก็มีอยู่3คำนะครับคืออย่าไปเสียเวลาอย่าไปเสียเวลากับเรื่องอะไรที่มัน ไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นน่ะหมายความว่าเรามีเป้าหมายอะไรเราก็ทำสิ่งนั้นไป แต่ผมกับเอ๋นะมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับหมายความว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยเรารู้เลยว่าเราเลิกทะเลาะกันแล้ว เราเลิกทะเลาะกันเรารู้สึกว่าชีวิตมันสั้นสั้นมากเมื่อวานยังไปตรวจสุขภาพอยู่เลยวันนี้เป็นมะเร็งแล้ว พรุ่งนี้ต้องผ่าตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ได้ผ่าพรุ่งนี้ต้องไปคุยกับคุณหมอผ่าตัดคนที่หนึ่งอีกวันคุยกับหมอผ่าตัดคนที่สองชีวิตมันสั้นมากครับถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยอย่าไปโกรธกันเลยฮะคือทุกอย่างมันเดี๋ยวมันก็ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกครับมันทุกคนก็จะมีช่วงเวลาของตัวเองทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นมีความสุขกันไว้ดีกว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ